แอปเปิลลาพิสราไม่เซอร์ไพรส์ณิชาโพสต์ฟาดข่าวรีเทิร์นแฟนเก่าเข้าใจเจอมาตลอดขนาดเป็นเพื่อนยังหงุดหงิดบอกเพื่อนเจ๋งมากแต่อีกใจก็เป็นห่วงรีบโทรหาหลังเห็นโพสต์แต่เพื่อนไม่เครียดเพราะได้เคลียร์ตัวเองแล้วเชื่อเพื่อนรับมือกับทุกปัญหาได้เพราะเป็นคนคิดบวกจากกรณีที่สาวณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชออกมาโพสต์ฟาดกลับหลังถูกตีข่าวเป็นนางเอกดังมากรีเทิร์นแฟนเก่าโดยบอกว่าพอเถอะข้าไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้ต้องการอะไรอยู่นิ่งๆอยู่ดีๆก็โดนเขียนอะไรมั่วไปหมดโสดข้าไม่มีการกลับไปอะไรทั้งนั้นแล้วก็ไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ให้คนเข้าใจผิดหนูอีกส่วนคนที่คอมเมนต์เดี๋ยวทนายติดต่อกลับไปนะคะพอได้ละเนอะให้หนูหลุดพ้นจากเรื่องนี้สักทีค่าล่าสุดวันนี้ สิบเอ็ด มกราคม ได้เจอสาวแอปเปิลลาพิสราอินทรสูตรเพื่อนสนิทของณิชาในงานเปิดบ้านวาทินวณิช สี่ Elements The Grand Unveiling ณ ยูเนียนฮอลล์ชั้น หก ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ก็เลยขอถามถึงประเด็นสักหน่อยว่าได้พูดคุยหรือให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้างแน่นอนค่ะก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้ววันนี้ณิชาก็อาจจะมาให้กำลังใจแอปด้วยนะคะชวนมาดูค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเสร็จงานกี่โมงถ้าเสร็จงานแล้วก็จะตามมาทุกครั้งที่เพื่อนแอปไม่ว่าใครไม่ใช่แค่ณิชาคนเดียวมีปัญหาแอปก็จะให้กำลังใจอยู่แล้ว แต่ว่าเราอาจจะทักไปในส่วนตัวหรือว่านัดกินข้าวกันเชื่อว่าเพื่อนๆของแอปทุกคนเป็นคนที่มีพลังบวกแล้วก็รักตัวเองมากๆดังนั้นเวลาที่เขาออกมาพูดออกมาปกป้องตัวเองแอปเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเขาอยู่แล้วค่ะเผยณิชาไม่เครียดเลยพอได้ออกมาพูดก็สบายใจขึ้นแล้วไม่เครียดเลยค่ะเหมือนเขาได้พูดออกมาได้ defend ให้กับตัวเองแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เบาลงแล้วเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วไม่เซอร์ไพรส์ที่เพื่อนออกมาโพสต์เพราะเข้าใจความรู้สึกก็ไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเพราะเข้าใจว่าเขาเจอกระแสต่างๆแบบนี้มาตลอดอย่างเราเป็นเพื่อนเองเราเห็นแล้วก็ยังแอบหงุดหงิดนิดหนึ่งว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วทำไมถึง เขาไม่อยากพูดถึงแล้วทำไมถึงคนยังพูดถึงอยู่เลยการที่เพื่อนออกมาพูดแบบนี้ มันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันได้เคลียร์ตัวเองด้วยก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนปกติที่ไม่ออกมาชี้แจงเพราะไม่อยากให้กระทบใคร ใช่ค่ะปกติเขาก็อยากจะให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีไม่อยากให้กระทบกับใคร รู้สึกว่าเพื่อนเจ๋งมากแต่อีกใจก็เป็นห่วง ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งณิชาออกมาพูดสักทีใจหนึ่งก็เป็นห่วงเพราะไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นยังไงพอเห็นปุ๊บก็รีบทักไปเลยว่า รู้สึกยังไงเขาแค่บอกว่าไม่อยากพูดถึงเท่านั้นเองหมายถึงบอกกับเพื่อนๆด้วยว่าอย่าพูดถึงเรื่องนี้ได้ไหมอยากให้ทุกอย่างผ่านไปเพราะว่าเขาก็อยากไปข้างหน้าแล้วเชื่อว่าเพื่อนรับมือกับทุกปัญหาได้เพราะเป็นคนคิดบวกใช่ค่ะณิชาเป็นคนเก่งแล้วก็คิดบวก ดังนั้นเวลาเจอปัญหาอะไรมันอาจจะมีบ้างที่สะกิดหัวใจเขาแต่ว่าหลังจากนั้นเขาจะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ